สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวสินค้าเป็นชุดแต่งของ มิว เอ็กซ์ นะคะ ชุดกระจังหน้าพ่นสีดำด้านค่ะ คิ้วฝากระโปรงหน้าดำด้านนะคะ ทำกระจังดำด้าน คิ้วไฟตัดหมอกดำด้านค่ะ ครอบไฟหน้าไฟท้ายดำด้านค่ะ คันนี้เน้นแต่งแบบเข้มๆดุๆนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ ชุดพาร์ทครอบกระจังหน้านะคะ ทำพ่นดำด้านค่ะ งานเปลี่ยนคิ้วไฟตัดหมอกล่างนะคะ เป็นชุดดำเงาค่ะ ชุดครอบไฟท้ายดำด้านนะคะ แล้วก็ ชายบันไดกันรอยที่ท้ายค่ะ เคลือบแรปคิ้วฝาท้ายเป็น เคปล่า หก ดี นะคะ ชุดครอบฝาถังและเบ้ารองมือกันรอยถลอกนะคะ พร้อมติดตั้งชุดสติกเกอร์แต่งข้างของ มิว เอ็กซ์ นะคะ และกาบข้าง กันกระแทกประตูค่ะ สีดำตัดชุบโครเมียมค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ